สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ที่น่ารักสุขุสุขคนเลยครับ มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดเป็นมื้อที่สี่ครับ มาครับ น้องชายหลาครับ ติดตามผลงานเด้อครับ ว่าเป็นจังไดครับ ในมื้อที่สี่นี่ครับ ผมเฮากับพ่อครับ ผมก็ได้ เห็ดเหลืองครับ เห็ดเหลืองดอกงามๆครับสองดอกครับ กำลังนี่แหละครับกำลังสีได้สามดอกนะครับ เอาขึ้นมาครับผม พอแล้วครับพี่น้อง ครับ นี่แต่เห็ดเหลืองครับ ผมพอ กำลัง สิบานครับ ปลานี่น้องชายพามาครับมีแต่เห็ดเหลืองเลยครับ นี่ครับ เป็นว่าย่างมากหมู่บ้านนี่ ปลาให้มันบานอยู่ครับ น้องชายหลาทินของเพิ่นครับแล้วนี่ ขึ้นมาข้าวเดียวได้เป็นโลแล้วครับ ผมเขาก็ได้ น้อยหนึ่งครับ ยังไม่ทันได้ทั่วกวนกระตาซ้ำผมนะ ไป ขึ้นเทิงมาครับ ผม เห็ดเหลืองหมูใหญ่ครับหมูนี่ ครับกำลังพากันถอดหัวครับ พากันถอดหัวกัน มื้ออื่นบานนะครับ นะครับ นี่จะดอกงามครับ ปลาเห็ดเหลืองครับ ครับน้องชายได้งามงามครับ เอา มาโชว์ดูอุ้ยครับ ผักอันนี้ครับงามๆจ้ะ กำลัง ตีตื่นขึ้นมา ผมก็ได้ ครับมีแต่เห็ดเหลืองผมเนี่ย <laughs> แจ้งแล้วครับ แจ้งหูแจ้งตาแล้วครับพี่น้อง สิได้ปิดไฟแล้วกันย่างเลาะ หาต่อไปอีกคือเก่าครับ บรรยากาศ อยู่ภู ครับ บรรยากาศดีครับ มีหมอกมีหยังครับ ลง ลุยต่อครับ ครับ โอ้คักอยู่ครับ เปิดหาไปเรื่อยครับ เห็ดขาวครับ เห็ดบานครับ บานบ่เอาครับ ไปเรื่อยๆครับ เห็ดเหลืองโอ้ นี่ดอกเดียว บ่มีหมู่ ย่างไปหาเจ้าถิ่นมันก่อนครับ อย่าลงกัน มีใส่บุ หกวะ โอ้ครับ ใจ ใจ ก็ห้องกันได้ยิน พ่ออยู่บ่ ได้อยู่ว่าซั่นครับ มีแต่เห็ดขาวเพิ่นน่ะเพิ่นได้ ผม น้องชายเขาก็ขึ้นมามันยานี่ครับ ได้เห็ด เลยเอิ้นมาเบิ่งโอ้โห
มาสวยกว่าหมู่มานกว่าหมู่อยู่ครับ
งาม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 โอ้ยคักอันนี้
ระโงกเหลือง ดอกงามๆเลยครับ
หยอดเลย
มันๆครับมื้อนี้ครับ
เบิ่งกันไปนี่แหละครับ ไปเอาอีกแล้วครับเพื่อนเนี่ย
มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้ว นี่ครับ
บ่หมู่เห็ดอีกแล้วครับ
โอ้ยครับนี่ครับ
กำลังงามๆครับกำลังออก
มีแต่ เห็ดเหลือง งาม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  งามคือคนเก็บครับ
<laughs> คืออยู่
ใช้เบิ่งหน้าตานะครับนี่ โอ้ยรอหลีนะครับ ซึ่งรอซึ่งงาม เก็บเห็ดก็งาม ใบตอง ใบตอง <laughs> ในกระตา เฝ้าแห้งครับ ผลยานผมมาแย่ง เอาห่อใบตอง ท่านผู้ชม ย่างมาโดนเลย ยังบ่เห็นจักดอกอยู่ครับ มาเห็นเห็ด อี ไส้เดือนหรือ อีสานบ้านเฮาเห็ดขี้กระเดือนครับ คือจังเห็ดละโงกขาวเฮาแต่ว่าบ่แม่นครับ ดอกมันสิออกแหล่ๆครับ แต่ว่าเรื่องกินได้นะกินได้ครับผู้เขากินก็กินเด้อครับ เห็ดขี้กระเดือนนี่ครับภาษาอีสาน บ้านเฮาเอิ้นเห็ดขี้กระเดือนครับนี่ครับ ดอกคือจังเห็ดละโงกขาวครับ แต่ว่ามันหัก แหล่ๆนะครับ ดอกมัน เทิงดอกมันให้แหล่ๆครับ นี่ก็กินได้ครับ ผู้ลางคนเขาก็กินครับผู้เขาเคยกิน แต่ผมบ่กล้ากิน <laughs> ผมพออีกแล้วครับ เห็ดละโงกขาวครับ กำลังเป็นไข่ นี่เขาเอิ่น บ้านผมเขาเอิ่นเห็ดน้ำหมากครับ มันดอกหน่อยครับเห็ดน้ำหมาก ก็กินได้คือกันครับเห็ดน้ำหมาก ภาษาอีสานเขาเอิ่นเห็ดน้ำหมาก แต่ว่าดอกถ้าแม่นดอกใหญ่กว่านี้ครับใหญ่ซ้ำ นิ้วโป้มือเฮานี่ครับดอกจูมมันเขาเอิ่นเห็ดกอครับเห็ดกอแดง เห็ดกอแดงเห็ดกอขาวครับ เขาเอิ่นกัน แกงสิออกหวานๆครับรสชาติ เปรี้ยวครับ
ลุกมาเบิ่งไฟจอยอ้าวรถบ่อยู่ บ่ใหญ่เห็นบ่เอื้อนโทรหาบ่ที
เอาขึ้นมาไปที
แกถามอ๋อ
นะครับ เอาแม่มัน
โอ้
ให้แม่มัน
ขอบคุณหลายๆ
ครับผม ให้มันมานเด้อครับเด้อ
สาธุ
ครับผมท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ประสบความสำเร็จ
ต้องแดงต้องแดง
ไปอีกครับ ถ้ากันได้หลายอยู่ครับมื้อนี้ พากันมาแต่คืนนี่ครับ ตอนนี้ก็สิพากันกลับแล้วครับ
พอได้แกงครับพอได้แกง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ ให้อยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดี นอนดีกินแซ่บ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ